น้องๆทักมาถามเรื่องเรียนเยอะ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 แม่ก็เยอะนะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาสมัครเรียนกันเนาะเปิด เปิดเรียนวันที่ เปิดเปิดเรียนเดือนกรกฎาเนาะเขามาถามเรื่องเรียนปอตรีก็จะมีคนทักถามอยู่ หนิงเรียนออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ จบแล้วค่ะ แต่ก็ให้คำแนะนำได้อยู่สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเรียนนะคะ แนะนำได้เท่าที่แนะนำได้นะ แต่ถามว่ายากไหมถ้าถ้าถ้าคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือคนที่แบบ ไม่เคยเรียนไม่เคยเรียนแบบจะว่ายังไงล่ะแบบอย่างของหนิงคือมันพอมีพื้นฐาน เพราะว่าหนิงเรียนจบบัญชีใช่ไหมแล้วก็มาต่อปอตรีเป็นโลจิสติก มันก็เลยเป็น อยู่ในบริหารธุรกิจอยู่มันก็บางวิชาหนิงก็เรียนมาแล้วบ้างอย่าง อย่างเศรษฐศาสตร์ อ่ะบัญชีการบัญชีเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมันก็มันก็เรียนมาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มันจะยากตรงนี่